โนโนโนเปลวไม่มาไปเปลวไม่มาเออ อย่ามาตั้ง หน้าป่าไปชนควายอย่า นี่ถ้าชนนี่ผมมาหนานะครับต่ำใจโตเราได้นี่โตได้เลยตรงนี้เออใช่ได้ใช่ได้น้องเปียวครับเอออายุเท่าไดครับ
สี่สี่ครับ
อ๋อเลยสี่สิบสี่เออพออายุเท่าไดครับ
สิบหกครับ
ฮะ
สิบหกครับ
สิบหก แม่อายุเท่าได
สี่สี่ครับ
อ๋อแม่อายุสี่สิบสี่
ครับ
อ๋อรวมกันได้เท่าได
เป็นสี่
เป็นสี่นี่วันนี้ถูกสี่มาใช่ไหม เบอร์ออกได้วันนี้
ห้าสี่หนึ่งครับ
ห้าสี่หนึ่งโอ้ยนั้นให้เบอร์เร็วนะครับวันนั้นให้ถูกจริงเร็วพวกไม่ได้เลยครับ
นู่นไหน พวกเราวิ่งนู่นไหนอ่ะ
เพ่งได้ได้
ของเอกชัยครับ
คงเอกใจ
ครับ
อ๋อนี่รู้ว่าเขาชอบเอกใจอ่ะเพ่งได้
ครับ อยู่เรื่องเกอะไรครับ
ปีโลกเร็วอ๋อนี่ลองได้กันนะเอาลองเลทักนิดลองเลทักนิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าก่อนเอาหนึ่งสองสาม
เห็นใจตะนง ที่ล่วงเคยสิบเก้า
เอาเหรอเอา มันข้ามไปถึงนู้นแล้วมันเกิดคลิปกามาดื้อมาเดินมาได้เห็นใจตาโนงผีล่วงแกแล้ว ได้ไหม
ได้ครับ
อืมเอาต่อ อาจารย์ครับขอเพลงดีพี่ล่วงแกแล้วครับ ครับ แมวยื่นมันก็พายมันครับไอ้ได้คนเดียวเท้าสู่เวสสุวรรณนาวัดนะครับ
ต้นมากับ
ต้องรำกันนั่นถ้าถ้าว่าบดถ้าถ้าลงเพลงกันนะเออรำมานี้ น่าเอ็นดูครับอันนี้เขาว่าเขาเรียกเป็นเป็นคนเนี่ยว่าอาจจะอาจจะเกินนะคิดนะครับคุณแม่คือนี่เป็นชีวิตเขาจริงๆนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงไม่ได้เล็กน้อยนะครับเออถ้าคนเราถ้าว่าสักรอยก็สักรอยซ้ำรอยที่มันเลยครับ เออ ลองให้ดีนะอย่าให้เจอเจอปีเอกนะ เอาหนึ่งสองสัก
ลวง ใจ
น้องเออน้องแก้วแก่แล้วตั้งสามสิบว่า
แก่แล้ว สามสิบว่า หยิบบัตรโคแพ สี่สิบว่า
แก่แล้วแก้วตายังหา
เมียไม่ได้
เมียไม่ได้เลยคนละวักคนละวักคนละวักนะ นู่นนานแล้ว ล่วงเคยสิบเก้า แรกตอนเบาเบา ผู้สาวเคียงคู่ชูเจยทำลวงให้สาวรักเราหักพังหมดเลย ลวง เมินเชยรักมายี่สิบว่าปีเอาต่อ
ลวงเปลี่ยนน้ำใจ มาเจอรอยช้ำใจรวงยัง ที
จะได้จะได้
มาช่วยเยียวยานึกว่าช่วยทุกชีวิต ชายแก่คนนี้ได้มีแต่สิ่งที่ยึดใจ
จะได้จะได้ เห็นใจ ตะนอง อย่าให้ล่วงตาย
ตายลา
เปล่า อย่าให้นะสาวรักเราถึงจะตามไว้
จะตาไว้
หลวงมีสม
ก็มีสมบัติ เงินทองน้องไม่คลายได้ใจ
เรื่องทองน้องไม่ไป
เรื่องไหนไหน ให้ ตะลวงเคยคิดตา
เอาแล้วไปเกินที่เก้าแล้ว ครับ มัน เห็นใจ แต่ล่วงแกแล้วไม่ใช่ล่วงเกินที่เก้า จะเอาพอกับพอกับนวัดพอกับอ่า เออใจได้ใจได้โอ้มาด้านนะครับเอกชัยอายุเท่าได
อีซี่ครับ
อ๋อ เจ็ดเจ๊เจ๊นี่นะครับนะครับน้องน้องฟิวนี่เป็นคนเดียวว่าไม่ไม่ไม่ใครนั่นเท่าไรนะครับเป็นคนเดียวว่าเอ่อไปถูกทีน้องน้องฟิวตามไปอ้ำไปถูกทีใช่ไหม น้องฟิวรู้จักภาษาอังกฤษไหม
รู้จักครับ
เอ้ยยานี่รู้จักภาษาอังกฤษผมจะทดสอบ ไอ คิวสักนิดครับ dog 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 ไอ้ได้
มา
โอ้ Cat ได้ cat
แมว
โอ้ย เอ่อดอได้ดอ
ใคร
อ้าวเหลา ไอ้เรย ดอแปลว่าประตูนุ้ย D double O R ดอประตู อ๋อใช่ ไม่ต้องร้องเร็วเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องตอนล่างนะครับเออเออเออ book book ไอ้ได้ book
มาครับ
เออ เออคาเลยคาคา
ลังกา
หลังคา คาหลังคาครับเออมาท่านมาท่านน้องฟิวไม่ปลื้มกับพี่อ้ำเข้าใจว่าน้องฟิวนี่เก่งด้านภาษาอังกฤษ เออ อ๋อน้องฟิวแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
ครับ
ได้กันเหรอเอาแนะนำตัวหนึ่งสองสาม
My name is Phil ครับ
อันนี้เขาใส่กลับไปกันเหรอไม่มีครับ อ๋อ My name is Phil Phil เออเออเอาเอาเอาไหมไหม
My name is Class.
อ๋อ My name is เอาไม่ My name is เลย
My name is Cool.
ฮะ Fever uh welcome to Thai Dancing Show. Welcome to Thai Dancing Show.
Come Thailand. Teacher.
อ๋อ อ๋อ you know <laughs> uh I I know can speak English. You can speak English.
Thai is free.
Uh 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 where you come from?
Come from?
Uh where you come from?
I come from.
อ๋อว่ามันน่าเรื่องไม่แล้ววันนี้เอ่อเอ่อ how old are you?
Thank you.
อ๋อผมถามอายุตามเลยมาตอบขอบคุณอ๋อแล้วฉัน <laughs> ไม่นี่แล้ววันนี้ไม่นี่แล้วน้องฟิวเป็นคนน่าสงสารนะครับอ๋ออ๋อเอ่ออ๋ออะอ๋อที่นี่มีแฟนยังครับมีแฟนยัง
มีเลยครับ
ที่เขาจัดทะเบียนยังไง
หนึ่งว่างครับ
อ๋อ เขาแต่งงานนะครับน้องฟิวจะไปจดทะเบียนโรงพยาบาลกับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวว่าแต่งงานก็มีลูกหลานพาไปจดโรงพยาบาลได้ใช่ไหม
ครับ
ไปไปจดที่ห้องไหนอ่ะ
ที่ ห้องที่สี่ครับ
ห้องที่สี่เป็นห้องอะไรเขาเป็นห้องอะไร
โรงพยาบาลครับ
เออโรงพยาบาลนั้นเขาทำไรห้องนั้นทำไร
เขาทำอะไรมาครับ
อนามัย
ครับ
อ๋อนี่คือว่าถ้าแต่งงานไปจดทะเบียนในอนามัย อ๋อถึงกันถ้าเขาคายไปไหน
ไป โรงพยาบาลโคราช
ไปโรงพยาบาล อ๋อจะได้เอ้าอาจารย์กับเอ่อเดี๋ยวขอเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงให้น้องฟิวได้รำน้องฟิวรำได้ไหม ตึงตึงตึงถึงปั๊บปั๊บได้ไหมเอาหนึ่งสองสามเนาะลองลองเลย อ๋อครับ เดี๋ยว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 ก่อนก่อนที่จะว่ารำนี้เราต้องรายมนต์คาถา บังสกุลได้ไหม วันตายายเป็นวันที่ไหนเป็นตรงกับวันไหนวันตายาย
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์
ครับ
วันนี้วันอะไรอ่ะ วันคานเออเออถึงวันวันวันซาเตยนี่เป็นวันไร
วันพุธครับ
วันซาเตยวันพุธ เออมันอาจจะตรงสักสักสักเดือนหนึ่งน้องฟิวในไหนกับมานี่เร็วให้ผ่อนคนจักนิดให้ผ่อนคนจักนิดเออกลับได้ให้ผ่อนคนเดี๋ยวกดสวดก่อนสวดก่อนคนได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
เอาหนึ่งสองสามเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตปุปปะการตุสัมปะโรชิตวารุจันเต เทวะสัมปสุโค ชีตวารุจันเตเตวามาคารันตุสัมปะโรชิตวา ภาวันตุเต
เอ่อ อามาปันเต ไม่ปรือ
ก็รวยเลย
เออ <laughs> รวยแล้ว ชัดอามาปันเต ปวันตุเตเลยนะ กรวดน้ำได้ไหมกรวดน้ำ
ได้ครับ
เอาหนองดูครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ต้องนำโมก่อนนะครับ เอากรวดน้ำ
ยะถากัมมิโน ด้วยยะสตาวิราปริดาตุเตียมปี
นี่มันภาษาเขมรหรือว่าภาษาไหนอย่างนี้นี่
ธัมมังกรณังกัญชามิ
เอาเอาเอา
ไอ้กะท่าวันนี้
ไอ้ได้ก็
ไอ้กะท่าวันนี้
ไอ้กาท่าไม่เอาแล้วน้องฟิวอาจารย์ครับขึ้นก่อนซี่นะคิดก่อนก่อนซี่อ่ะก่อนก่อนซี่น้องน้องฟิวให้พรใช่พรจะคิดนะครับเป็นห้าตะคิดเป็นห้าตะคิดอืมเอาก่อนซี่ครับ
ครับ
นั่นครับ